ไอ้นรบดี ข้ากูละเพราะฉะนั้นมึงยังมีชีวิตอยู่เลยตาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะราชบุตร ห้ามทำร้ายเขาเด็ดขาด
เสียงอีลสตรี กล้าบังอาจสั่งให้ข้าหยุด เสียงเจ้ามันเซ็กซี่ทำให้ข้านึกถึงแนทเกษรินเหลือเกิน ดี ถ้ากูไม่ฆ่านรบดี ก็ขอฆ่ามึงกันแล้วกันอีผู้หญิง
เฮ้ยเขากลัวอะไรวะ กูสวยขนาดนี้ตกใจกูหรือเปล่า
ตายแล้วใครกันเนี่ย
มึงกลัวว้าย ใครกันไปเข้าหญิงเขาตายหรือเปล่า
หญิงเองก็ไม่รู้
ตายแล้ว ว่าใครเนี่ยกูก็ไม่รู้มาดูสิช่วยดูสิ มาล้มกันอยู่อย่างนี้กูจะตายแล้วคน ดูสิยังหายใจอยู่ไหมเดี๋ยวก่อนมึงกับกูต้องช่วยกันตรวจที่พจรก่อนเร็ว มึงจับมานอนสิมึงจับมานอน เดี๋ยวกูจับหัวใจกูปั๊มหัวใจมึงเลย อีนั่นไม่ใช่หัวใจอ้าวอะไรอ่ะมันหัวเอิญ เข้าใจผิดมาตลอดอ่ะเนี่ย